ตีแม่มึง
อ้าว บักเบสมึงเล่นหยัง
เอ้า
ไอ้คิดดูเนี่ย
ไอ้
เฮีย ทำไรเนี่ย
ยัง
ทำไรเนี่ยเพื่อนโอ้ทำไรเนี่ยโอ้
Defenders win.
ว่าไอ้เหี้ยนี่โคตรโง่
โคตรเขียนนะแม่นี่ไม่ได้จับเมา
บอกแล้วว่าอย่าเล่นหลายอย่างวะ
เล่นหน้ามึงเหมือนเตยยังไง
อุ้ย
มือว่าเล่นน้ำตื่น
ใส่คอนจังหน่อย
อ้าว
อู้บักคานี่มาชายเกเรอีกทีอีไส้คอกูละ
มึงนี่ลายใจเว้ย
ก็มึงแหละ
เบิ่งว่าไปเตะ
เอาวะว่ะไอ้เหี้ยมึง
เอาเอามึงเขาลงกันตัวแรกแล้วถึงว่าวางมึงไหม
โอ้
ลงผู้สาวเนี่ยแต่ผู้สาวอยู่แน่มาเนี่ย
เรื่องเรื่องของกูและกูมีหลายคนเนาะ
มาบี โอ้กาย
เพชรพิษ เจ็บแล้วเว้นเจ็บแล้ว
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โคตรอยากกินเบิร์ดแม็กอยู่มึงเบิ่งไอ้มึงเบิ่งแอนแอดตัก หรือเบิ่งแอดตักกูดิ
ได้เลยได้เลย เออมาเตะ
เย็ดเย็ดเย็ด
มันออกมาแค่มันถือหัวนะ
เช็คไปเช็คไประแวงทุกมุม
Seconds left.
เย็ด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 
ไอ้มึงมามึงก็ตายแบบนั้น
แค่กลัวยูบีแหละ
บีอยู่ในโอกาเลย
อ้าว
แผ่น
เฮ้ยงั้นสตาร์ทบีกับเฮียแล้วแต่มันก็ปี
<laughs>
ทำไมออมโอ ไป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 
แม่กูแม่
ไม่เหี้ยวะดิ
นี่นี่นี่ แอนดูให้กูไปยิง
เอาเป็นตัวรอดไอ้สัส คนไทยเนี่ยมึงเรียนหน้าเนี่ยมึง
อืม
ไม่คนไทยมามามึงเบิ่งนะว่าคนลาวยิ้มควยมึง
ชิมคุย
ยิ้มควย ควยเว้นนี่
อ้าว
หักได้ยังหยอกว่าหักว่าเขาไม่หยอก
อ่ะแล้วคนที่มึงยอมมาเบิร์ดมึงหักเบิร์ดต่อ
หักไปแล้ว
อ่ะคนนี้หยอกหลอก
โอ้โหแม่หูงาน อ้าวบ่หูงาน
ไอ้เอ้ย
อ๋อมองไม่เห็นนะ
ทำรุ่นนะน้องเอ้า
เฮ้ย
ลองสองเลย ลองสองฮุก้าหนึ่ง
One enemy remaining.
ฮุก้ามั้ง ไม่ฮุก้าก็ลองนะครับ
กูเลยกูเลย เฮียมาที่ใส่วะ แลนเข้ามาโง่เลยแม่ดิจับจัดไปอีก
ขอมาอีกออมเดี๋ยวพี่ซื้อให้ยอดออมอ๋อ
ไอ้เหี้ยมันโคตรบ้ากามเลย
เปิดเบน
เป็นคนแบบที
เอ้า
เอาเอาไอ้เหี้ยไม่อยากเอา
เอ้า what the อ๋อ <laughs> กลับมาเร็วนะ แฟดบอกมึงน่ะกลับมาเลยมึง
เย็นนี้หูไหลแมน
ตึงเหมือนนะ
อ้าว
เอ้า
อ๋อ ขอบใจออกมา
โดนตัว เอาอันตีอะไรเนี่ย
เอ้ยบุกสว่าจะบอกเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ตัดมาอีกตัวนะ
เฮ้ยมันรัดตื่นรัดตื่นรัดเออเฮ้ยมันเอามีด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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทางไหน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 
โอ้โห
โอ้
ตัวนึงตัวนึงเหมือนกันเหมือนกันไม่อยู่อ่ะมันโดนสอง
มันมาให้อ่ะ
มามอบเด้มอบ
เอาตัวท้ายเนี่ย
อ้าว
เอ็ดไม่เอ็ดแมนโอ้
โอ้ จะปึกไหนวะละเอียด สู้เถอะ เฮ้ย เฮี้ยงวะ ตายยากใช่ปะ ยีด ยีด
โอ้หัวแล้ว
ยีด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  โอ้ยเมมเฮ้ยเนาะ
เบิดแม็กแล้วมั้งดิออกก่อนที่บอก
บอกกูว่ากูว่าแล้วก็บริจาค เอา
แซมเบอร์มันตึงเลย อ้าว
ถึงกล้อง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออยังไม่ บัดเดียวโอ้โหผู้ตาย ปีคิว เร็วเว้ย
เหี้ยวะ
เอ้ย
เหี้ยวะ